กลับไปที่ประเด็นการเมืองสักเรื่องหนึ่ง
เลือกตั้งอบจ.แม้จะผ่านมาแล้วก็ตาม
น่าพูดถึงเรื่องของก้าวหน้าน่าพูดถึง
ค่ะ เพราะเรายังไม่ได้พูดค่ะรายการเรา
คณะก้าวหน้าของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ส่งสมัครอบจ. 42 จาก 76 จังหวัด
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ได้เลยสักจังหวัด
ค่ะ
ในแวดวงการเมือง หลายปีกเขาก็วิจารณ์ว่าเที่ยวเนี้ยแพ้แล้ว
อืม
และแพ้แบบหมดรูปแพ้แบบแลนสไลด์ด้วย
ราบคาบอืม
แพ้แบบแลนสไลด์ด้วยแต่ธนาธรแถลงหลังวันเลือกตั้ง1วันก็คือเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
21 คุณธนาธรแถลงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้
อืม
แค่ไม่เป็นไปตามเป้าแค่ยังไม่เป็นไปตามเป้าแต่ไม่เรียกว่าแพ้
ยังใช้ความพยายามไม่พอไม่ได้ตามเป้า อืม ค่ะ
เพราะอะไรมาทวนข้อมูลพื้นฐานกันสั้นๆนิดหนึ่ง
อืม
ดูสักนิดสิครับ ก้าวหน้าเนี่ย ภาคเหนือเนี่ย เขาส่งสมัครทั้งสิ้น 7 จังหวัดด้วยกันก็จะมีพะเยาอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่พิจิตร
7 จังหวัด ค่ะ
ภาคอีสานส่ง 13 จังหวัด 13 จังหวัดก็จะมีนครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์บึงกาฬหนองคายสกลนครอุดรธานีมุกดาหารหนองบัวลำพูนครพนมและอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่คัดแล้วนะเป็นจังหวัดที่คัดแล้วนะ
นี่นะ ไม่ได้สักที่ ไม่ได้สักที่หนึ่งอ่ะภาคกลาง
ขณะที่ภาคกลางส่งสมัคร 12 จังหวัดก็คือนครปฐมอยุธยาสิงห์บุรีสระบุรีนครสวรรค์ลพบุรีสมุทรสาครราชบุรีนนทบุรีสมุทรสงคราม
อ่างทอง
อ่างทองสมุทรปราการ
ภาคใต้ก็ส่งด้วยอีก5จังหวัดนะคะพังงานราธิวาสสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็ภูเก็ตค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกควบภาคตะวันตกส่ง 5 จังหวัด
ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองตากและก็ปราจีนบุรีค่ะ
ไม่ได้เลยสักจังหวัดหนึ่งแต่คุณธนาธรไม่ยอมรับความพ่ายแพ้
ค่ะ อืม
คุณธนาธรบอกว่า แม้จะไม่ได้นายกอบจ.
นายกอบจแต่
แต่ก็ยังได้สมาชิกอบจ.ตั้ง
55คน 18 จังหวัด
55 คน จาก 18 จังหวัด
อืม
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
55คนจาก18จังหวัดสมาชิกสภานะคะท้องถิ่นอืม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดไปดูกันเองก็แล้วกันข้อมูลไม่ exclusive แล้วล่ะเอาเป็นว่าคุณธนาธรบอกผมยังไม่แพ้แค่มันไม่ได้เป็นไปตามเป้า
ค่ะ อืม
นายกไม่ได้แต่สมาชิกอบจ.ได้ตั้ง55คนจาก18จังหวัดจะต่อสู้ต่อไป
อืม
ขณะเดียวกันคุณธนาธรก็บอกว่าลองเอาผลการเลือกตั้งอบจ.ปี63ไปเทียบกับเลือกตั้งสสปี62ดูสิ
ค่ะ
คุณธนาธรบอกว่าการเลือกตั้งสสเมื่อต้นปี62มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 19.6 ล้านคน
อืม
ปรากฏว่าสมัยนั้นยังเป็นพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
ได้ทั้งสิ้น 3.1 ล้านคน
ค่ะ
เท่ากับ 16% ของผู้มาใช้สิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์นะ
อืม ใช่ค่ะ
ขยับมาปี 63 เลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อวันที่
อืม
20 มีผู้มาใช้สิทธิ์ 15.7 ล้านคน
ค่ะ คะแนนที่ได้
คณะก้าวหน้าได้คะแนนตั้ง
2 ล้าน6
คิดเป็น
คิดเป็น 17%
ของผู้มาใช้สิทธิ์ดังนั้น
ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้แตกต่างกัน
ไม่ถือว่าถดถอย
แพ้
ไม่เป็นไรก็แล้วแต่